สวัสดีครับคุณที่เกิดในราศีกันย์ผมรักเลขานิเทศมาพบกับทุกๆท่านที่รับชม ผมสดผ่านการถ่ายทอดใน Facebook Fanpage โหนฟันธงรักเลขานิเทศ เพื่อมาบอกกล่าวเล่าขานถึงดวงชะตาในวิชาชีพที่ผม ได้ใช้ประกอบในการดำเนินชีวิตมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ท่านผู้ชมครับ ก่อนเข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่คนรอคอยผมต้องขอพูดเรื่องเก่าๆ เพื่อให้ลำดับภาพของความเป็นจริง ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย จะมีคำถามในรายการศึกสิบสองราศีทางช่องสามไหนใครดูบ้างครับไหนขอเสียงหน่อย มีไหมครับ ราศีกันนี่นะครับ ที่ผ่านมาจะเจอคำถามนี้ครับ ราศีใดกระเป๋าแบนแฟนทิ้งราศีไหนคู่รักคู่ร้างราศีไหนเป็นราศีที่เสียเงินราศีไหนซ่อมบ้านราศีไหนปลวกกินบ้านราศีไหนเป็นราศีถูกโกงราศีกันโดนเต็มๆโดนตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งคนมาโพสต์ว่าผมว่าอาจารย์คะราศีกันเมื่อไหร่จะดีคะ อาจารย์อาจารย์ครับเมื่อไหร่ราศีกันจะดีครับผมย้ายสัมมโนชะตาไปอยู่ราศีอื่นได้ไหมครับเอาจริงไหมราศีกันโดนแบบนี้ แย่มากหลายปีที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะรอบแรกเจอดาวเสาร์ทับก่อน ดาวเสาร์ทับราศีเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะ สูญเสียความรักการงานมีปัญหาอีลุงตุงนางหลายเรื่องมีความทุกข์สูญเสียญาติผู้ใหญ่ ต่อมาเมื่อประมาณสัก สองสาม ปี ที่ผ่านมาราหูทับอีกโอ้โหเคราะห์โบราณว่างี้นะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพาเหมือนสุนทรภู่เจอเหตุเพศภัยต้องบวชแล้วล่องเรือน่ะ มันโอ้โหหนักนะเป็นไหมล่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น กับคนที่เกิดในราศีกัน ในสิ่งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบราศีกันจะเป็นไง หยิบธงก่อน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีแห่ง ความรุ่งโรจน์ ในดวงชะตาชีวิตจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า จะมีโชคมีลาภจะเจอคู่แท้ตามปรารถนา จะเป็นดวงชะตาที่ดีที่สุดในสิบสองราศีดีที่สุดในชีวิตในรอบสิบสองปีนับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ เป็นไงชื่นใจไหม แล้วจากนี้เนี่ยดวงจะดีไปอย่างต่ำๆเก้าปีไม่มีเคราะห์ เพราะดาวเสาร์ก็โคจรตีห่างออกไปทางขวาราหูก็ออกไปทางซ้าย สบายใจปลอดโปร่งเป็นไง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณที่เกิดในราศีกันคุณต้องดีใจก่อนดีใจก่อนเอาเร็วชัยโยชัยโยชัยโยก่อนดีใจต้องดีใจเพราะเราต้องดีใจรับเรื่องดีครับอย่าไปซึมเศร้า อย่าบางคนนะโรคจิต ที่ผ่านมามันแย่ค่ะก็บอกอยู่เนี่ยมันดีแล้วกำลังจะดีคุณก็ต้องดีสิที่ผ่านมาหนักมากเลยค่ะโอ้โหรู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะโอ้จริงๆด้วยค่ะหนู ดีแล้วตอนนี้ดีแล้วคุณเข้าใจยังคุณต้องล้างสมองว่าเคราะห์หมดไปแล้วนะ อย่ามาอะไรกับฉันอีกจบแล้ว หรือถ้าเกิดจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีคุณบอกเอ้ยมันจบไปแล้วนี่นะเรื่องนี้ไม่ใช่ละคุณต้องปฏิเสธเลยนะปฏิเสธมันเลยอย่าไปรับมันเพราะเปิดมันเดี๋ยวมันจะคุ้นชินกับเราไงอย่าให้ความเคราะห์ความซวยคุ้นชินกับเราและเปิดประตูมาหาเราได้ มันเป็นประตูที่เดดล็อกแล้วปิดตายแล้วจากนี้ไปเก้าปีราศีกันย์ดีฟันธง นี่เป็นไงผมดูดวงราศีเนี่ยผมสบายใจเพราะดวงดีแล้วนะครับ ก็ทุกข์มาหลายปีแล้ว <laughs> ชัยโยตามด้วยดีดีมากดีมากชัยโย ใครชัยโยขอให้รวยทันใจได้เถินนี่ เอาขอพรได้ ใคร ชัยโยใครดีใจขอบารมีของปู่ศรีสุโธนาคราชที่ผมเคารพบูชา จงเป็นบุญส่งเสริมแผ่พลังโดยตรงไปถึงคุณที่เห็นในขณะนี้และอธิษฐานให้สำเร็จในทุกประการที่เป็นเรื่องดีด้วยเถินสาธุ นะครับเดี๋ยวมาฟังกัน ชาวราศีกันย์ตอนนี้นะครับถูกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หรือบุญญกุศลที่คุณได้สร้างและไม่เคยแสดงผลมาแสดงผลมาตั้งแต่เมื่อกลางปีสองร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาแล้ว และอยู่ไปจนถึงกลางปีสองร้อยหกสิบในเรือนตัวเอง แปลว่าชาวราศีกันย์จะได้รับผลดีทางเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานและที่สำคัญนะชาวราศีกันย์เนี่ยตั้งแต่กลางปีสองร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาจนถึงกลางปีสองร้อยหกสิบจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นฟันธง เป็นไงนี่มันสะใจป่ะคนมันดวงดีอ่ะมันเริ่มอ้วนไง มีเนื้อมีหนังนะเป็นป่ะโอ้ อ๋อดีสักทีนะครับโอ้ชัยโยคุณจะสบายใจผมจะพูดให้ฟังผมดูดวงเนี่ยผมสบายใจเพราะฉะนั้น น้ำหนักจะอ้วนขึ้นต้องระวังนะเดี๋ยวโรคอ้วนถามหาอีกนะดีหมดทุกเรื่องยกเว้นโรคอ้วนนะต้องระวังทีนี้คุณที่เกิดในราศีกันย์เนี่ย เจาะลึกไปเรื่องการเรียน จะอ่านเขียนเรียนสอบอะไรก็ตามทีตั้งใจเลยหนูๆ สอบต้นปีนี้เอนทานสอบได้ฟันธง ตั้งใจเลย ทุ่มเทตะบี้ตะบันอ่านหนังสือทบทวนตำรับตำรามันจะจดจำได้หมดสอบได้เจอข้อสอบตรงกับสิ่งที่เรียนรู้มาทันทีสำเร็จทุกประการ ส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการงานก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีที่จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมัครงานได้งานได้เจ้านายดีได้โบนัสพิเศษได้เงินเดือนเพิ่ม คือจากนี้ดีมากนะ แล้วแต่ผมจนแนะนำเลยนะ ลาออกไปทำธุรกิจเลยดีไหมเป็นจังหวะที่ดีนะใครที่มีหัวคิดทำธุรกิจลาออกไปทำธุรกิจเลยเป็นจังหวะที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมผมจะพูดให้ฟัง หลังจากนี้ไปนะ หลังจากนี้ไปคือไม่ใช่ทายแค่ดีเดี๋ยวนี้นะปีสองพันหกสิบเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่ทำการงานเจริญก้าวหน้า แล้วพอหลังจากวันที่หกกันยายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงปลายปีและข้ามไปถึงปีสองพันหกสิบเอ็ดดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนการเงินเป็นจุดที่ดาวการเงินเรือนการเงินจะดีที่สุดในรอบสิบสองปีใครไม่รวยจะรวยไม่มีเงินจะมีเงินไม่มีเงินเกือบจะมีเงินเก็บมีหนี้สินจะหมดหนี้สินฟันธง เป็นไงชื่นใจไหมนี่คือดีดีจนหน้าหมั่นไส้ดีจนหน้าอิจฉาอย่าหลงในความดี ได้แพรอย่าลืมเสื่อได้เสื้ออย่าลืมใส่เป็นใหญ่อย่าลืมตัวรวยและอย่ามัวต้องมาติดตามแฟนเพจโหนฟันธง <laughs> นะครับอย่าลืมผมนะ คุณสบายแล้วจากนี้เป็นต้นไปเป็นจุดจังหวะที่ดีมากเป็นจุดจังหวะที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ ทีนี้เอาต่อครับ เงินดี มีโอกาสก่อร่างสร้างตัวมีทรัพย์สินสามารถลงทุนทำธุรกิจได้ ทำได้ตั้งแต่ต้นปีนะหาโอกาสจังหวะให้ดีเลยรับรองคุณไปได้แน่นอนถ้าเกิดคุณไม่งอมืองอเท้า คืองี้นะบางคนบอก อาจารย์ทายว่าดีแล้วนอนรอได้ไหมไม่ได้ อาจารย์ทายว่าดีแล้วไม่ทำบุญได้ไหมไม่ได้เพราะบุญเกื้อกูลหนุนชีวิต ชีวิตจะมีได้ต้องทำ ถ้าดวงไม่ดีทำให้ตายก็ไม่เกิดถูกต้องไหมตอนนี้ดวงดีทำแล้วมันเกิดไง เกิดผลเห็นชัด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณที่เกิดในราศีกันในเรื่องของความรักที่เป็นโสดจะเจอคู่แท้แล้วคุณจะได้คู่ที่ดีกว่าเดิม คู่คนเดิมแย่ๆคุณยังรักคนนี้ทั้งครบออปชั่นครบหล่อสวยรวยมีเสน่ห์ เป็นคนเป็นผู้นำอีกด้วยโอ้โห ครบสมบูรณ์ ยอดเยี่ยมโดดเด่น แต่เขาอาจจะเป็นคู่รักคู่ร้าง คือเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายมาก่อนหรืออกหักมาก่อนไม่เป็นไรเรื่องธรรมดาเราก็เคยเป็น นะครับของมันไม่บุบสลายเสียหาย เพราะว่าชีวิตใหม่ของความรักเริ่มต้นได้ทุกนาทีที่เราได้เจอกัน หากเธอจำได้นานแค่ไหนฉันก็จะรออ่าคุณไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ขอให้คุณที่เกิดในราศีกันมีความสุขในความรักสมหวังในความรักจะแต่งงานแต่งเลยแต่งแล้วรวยฟันธง ปีนี้โอเคดีทั้งหมดผมจะบอกให้ฟังดีมากๆทีนี้ จะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลไหมเอาถ้าเกิดมันอยู่ที่คุณไงถ้าเกิดคุณไปทำเรื่องไม่ถูกต้องไว้มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็จะได้ทนายดีช่วย แต่คุณก็ต้องยอมรับสภาพตามความเป็นจริงสิใช่ไหมไอ้เรื่องลงศาลเนี่ยอย่ามาถามผมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณทำอะไรมาแต่ให้รู้ไว้ว่ามันจะส่งผลดีจากการกระทำดีมากใครทำชั่ว มันจะไม่ได้ส่งผลชั่วฉับพลันเดี๋ยวนี้ ปีนี้ปีสองพันหกสิบนี้แต่มันจะส่งผลข้างหน้าเพราะมันสะสมเพราะดาวกรรมใหญ่ดาวเคราะห์ใหญ่ยังมาไม่ถึงตัวเข้าใจไหม เพราะนั้นไอ้สิ่งที่บอกว่าบางคนทำชั่วแล้วไม่ได้รับผลชั่วก็เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาตอนนี้เป็นเวลาดีของคนเกิดราศีกันย์ดีดาวดีแสดงผลเข้าใจปะ มันเลยเกิดผลดีเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพก็แข็งแรงดีป่วยก็หายป่วยจะเจอหมอดีรักษาอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือฟันธงสิบสองราศีจะวางร้านเซเว่นอีเลฟเว่นวันที่ สามถึงห้า มกราคมสองพันหกสิบนี้เป็นต้นไปส่วนใครไปที่วัดเจ้าอาม ก็มีหนังสือเล่มนี้เลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสวดมนต์ข้ามปีก็มีหนังสือเล่มนี้จำหน่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มอบพระเศรษฐีเจ้าสัวเป็นมงคลที่ระลึกครับ และที่สำคัญในปีนี้ผมแนะนำนะชาวราศีกันย์ดวงดีแบบนี้ต้องไปเปิดดวงชะตาอธิษฐานเหมือนคุณก้องห้วยไร่ไปที่คำชะโนด วังนาคินไปร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดคำชะโนดอยู่ใกล้ๆกับคำชะโนดจอดรถปุ๊บเจอวัดคำชะโนดก่อนไปทำบุญก่อน แล้วไปไหว้ปู่ศรีสุโธนาคราชและย่าศรีปทุมาและอุทิศบุญที่ได้ไปร่วมบุญกฐินเพราะปีนี้ผมนำกฐินไปทอดแล้วก็จะนำสาธุชนที่ร่วมบุญกันเอาไว้จะมีตู้เซฟให้ร่วมบุญเอาไว้จะได้ร่วมบุญไว้ทอดกฐินสร้างกุฏิสงฆ์ให้เสร็จของวัดคำชะโนดนะครับ แล้วก็ไปที่วัดพระไสยไปเขียนเป็นทองหล่อพญานาคราชเรื่องราวของพญานาคราชจะเป็นอย่างไรเนี่ยหาหนังสือสมบัติพญานาคราชมีพิธีการอธิษฐานขอพรการได้สมบัติจากพญานาคราชพญานาคราชมีอยู่จริงไหมจะสื่อสารกับท่านได้อย่างไรมีอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ หาหนังสือเล่มนี้จากร้านเซเว่นอีเลฟเว่น เหลืออยู่ไม่มากนะครับเข้าไปค้นดูให้ดีในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ และที่สำคัญปีนี้ผมเป็นห่วงประชาชนที่ไปไหว้พระทำบุญ คุณอธิษฐานไม่เป็นสวดมนต์ไม่เป็นมีหมดเลยครับอธิษฐานพระแขวนคออธิษฐานขอพรพญานาคราชอธิษฐานขอพรจากย่าโมอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าตากจะไหว้คาถาบูชายังไงอยู่ท้ายเล่มนี้เป็นบทๆเลยครับมีทุกอย่างมีทุกคาถาเลยครับ หาหนังสือเล่มนี้นะครับ ฟันธงดวงชะตาสองราศีมีครบ แล้วที่สำคัญปีนี้หาโอกาสชาวราศีกันย์ดวงดีไปที่วัดเจ้าอามไปร่วมบุญกฐินเพราะปีนี้ผมนำทอดกฐินสองวัดวัดเจ้าอามเพื่ออุทิศบุญถวายพระเจ้าตากสินมหาราชและวัดสิริสุโธวัดคำชะโนดร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์ นะครับวัดเจ้าอามก็ร่วมบุญกฐินเพื่อสร้าง อาคารศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ก็ไปร่วมบุญกันตั้งแต่ต้นปีเป็นมงคลบุญเกื้อกูลและคืนที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็ไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้บ้านหรือไปร่วมบุญกับผมในการสวดมนต์ข้ามปีที่วัดเจ้าอามเอาละครับขอให้คุณที่เกิดในราศีกันย์โชคดีดวงคุณจะมีแต่เรื่องดีๆถ้าคนที่คิดดีและทำดีมาตลอดผลความดีจะเกื้อกูล ใครกตัญญูต่อบิดามารดาจงรักภักดีทุกอย่างจะดีหมดในเวลานี้แล้วผมฝากทิ้งท้ายนะครับทุกราศีตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีน ปีนี้ไปหาพระองค์นี้ครับเป็นพระที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปรารภสร้างเอาไว้ชื่อว่าพระสมเด็จจิรดาสองนี่นะครับ ผมไม่ได้ขายนี่บูชาประจำตัว พระนี้สร้างและเสกที่วัดบวรสนิเวศนะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ไปในพิธีนี้และนิมนต์พระเกจิสำคัญเช่นพระอาจารย์ฟั่น นะครับหลวงพ่อพุทธานิโยหลวงปู่โต๊ะมาเสกนี่ครับผมไปเลี่ยมแขวนประจำตัวเลยนะครับ คุณสามารถไปหาได้ที่กลุ่มต่างๆที่เขาไปเช่าบูชาไว้จากวัดมกุฏวัดบวรแล้วปล่อยให้คุณได้เช่าบูชาต่อที่กลุ่มใน Facebook เนี่ยนะครับชื่อกลุ่มพระ สมเด็จอุณาโลมนะครับทรงจิรดา ค้นที่คำพูดนี้สมเด็จ พระสมเด็จอุณาโลมทรงจิรดาหรือพระสมเด็จจิรดาหลังอุณาโลม โพสต์ประโยคนี้แล้วคุณจะเจอแล้วเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปสอบถามที่คนเขาให้เช่าบูชานะครับรีบหามาบูชาเรียกว่าเป็นพระกำลังแผ่นดินสองครับ แล้วก็บูชาตามอัธยาศัยนี่ผมไว้ประจำตัวให้ญาติพี่น้องบริวารนะครับผมไม่ได้ให้ใครแล้วไม่มีให้เช่าบูชาครับเป็นพระที่ในหลวงอธิษฐานเอาไว้สร้างจากกระเบื้องหลังคาโบสถ์เอาจากภาพชัดอีกครั้ง พระเนี้ยมีเป็นพระกำลังแผ่นดินมีกำลังแผ่นดินหนึ่งที่พระองค์ทรง นำมวลสารทุกจังหวัดมาอธิษฐานสร้าง แล้วก็พระราชทานตามที่พระองค์จะพระราชทาน อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย องค์ แล้วพระองค์ก็ผงที่เหลือมาพระราชทานให้วัดบวรนิเวศกับวัดมกุฏร่วมบุญสร้างในนามสภาการศึกษาของมหามกุฏมหาวชิราลงกรณ์ แล้วสร้างพระนี้ร่วมกับหลังคากับเบื้องหลังคาโบสถ์วัดบวรที่ผ่านมาหลายรัชกาล แล้วสร้างแล้วก็พระองค์เสด็จเองเป็นมงคล ออกจากวัดองค์ร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ก็องค์ละประมาณพันกว่าบาทนะครับ สองพัน แล้วแต่แต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากผมอยากให้ทุกคนได้รู้ได้เก็บเอาไว้นะครับเพราะผมเองก็เก็บแค่เก็บแล้วก็แจกคนรอบตัวนะครับขอให้มงคลแห่งกำลังแผ่นดินนี้เป็นกำลังแห่งข้าพเจ้าและแฟนรายการทุกคนทุกท่านให้มีกำลังสติปัญญากำลังโชควาสนานำไปสู่ความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้ได้เถิด พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้ แต่เป็นการนำไปเยี่ยมชมวัดบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชและวัดพระนครที่ทุกคนจะไปร่วมบุญกฐินร่วมบุญบูรณะพระธาตุและร่วมบุญบูรณะหลังคาพระอุโบสถวัดพระนครผมจะไปถ่ายทอดสดที่นครศรีธรรมราชครับและวันที่สามสิบธันวาคมก็มาฟังดวงชะตาคนเกิดในราศีเมราศีตุลพิจิกธนูมังกรกุมและมีนเป็นลำดับต่อไปครับใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับกดดูใน Facebook นี่แหละครับจะมีย้อนหลังว่าราศีต่างๆได้ถ่ายไปแล้วอย่างไรบ้างนะครับขอให้โชคดีและพบกันครับสวัสดีครับ